ตายตายตายกันลอกกันของพนัน
แต่คนไม่ได้ยามาเนี่ย ติดแต่นี้
<laughs> เออ เอ็งวีไปเลย เออ หากินหากินพี่น้องเอ้ยเนาะ ดูดูจะได้มา แมงกะพรุนมึงแรกที่ขาวหมดเลยมีแต่แมงกะพรุนทั้งเพศเนาะ อ่านั่นแหละอวนปลาว่างปลาไม่อยู่ แมงกะพรุนมันดันไอ้แดงว่าไปลบมาแล้วไงล่ะล่ะ
เลยเราไม่รับเลยเดี๋ยวไปรีบเดี๋ยวไปดีทำไม
อ๋อ
เราจะไม่มี
<laughs> รออย่างอื่นไม่หวานนะรอน้ำท่อมขวดเดียวนี่เนาะขายหน้าคนตาย ท่อมทุกวันมันจะมันห่างยากเชี่ยหมดแล้วก็หาไม่เลยเดินไปตรงไหนก็เอ๊ะก็ลุยหมดท่อมไม่เหมือนแต่ก่อนนี่ เดินบวดบวดไปนั่นเนี่ย ว่าแรงกันน้อยๆวิบทันทีเลยเดือนเทสินโดดวันนี้เนาะกันเนาะ <laughs> ว่าแรงน้อยก็เกิดเป็นเรื่องใหญ่หมดนั่น เออ มัดชาติลากท้ายมัดชาติ
จะจะหลักเลยนะ
เออผู้ใหญ่ลีดลาก
เออ วันนี้ที่สุดดูเรากินแล้ว
เออผู้ใหญ่ลีด ผู้ใหญ่ร่างลากท้ายเนาะผู้ใหญ่ลีดผู้ใหญ่ลีดลากท้ายมัดชาติเนาะ ไม่ลากไม่ได้เลยลมแข็งมัน ไม่เหมือนเลือดหน่วยเขาเนาะค่ะเนาะ เลือดหน่วยเขามันเบามันเรือใหญ่มันนี่ลมตกแข็งๆมันนี่มัน ไม่ได้แล้วนี่
เดี๋ยวเสียว่าตัวกัน
เออแมงกะพรุนมากแรงมันแล่เดียว มีแต่แมงกะพรุนแมงกะพรุนนั่งเพ นู่นเอ้ ดูเรือแล้วก็ดูแมงกะพรุนพี่น้องเอ้ย มากจริง กล้องไปทางไหนก็เต็มไปหมด แผ่นกล้องไปไหนก็มีแต่แมงกะพรุนเนาะ แดงไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แมงกะพรุนทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> แอนกล้องไปตรงไหนก็เจอแต่แมงกะพรุนแมงกะพรุน ตัวไม่ใหญ่ที่แต่ว่าเนาะ ตัวนี้ ตัวนุยแรงเนาะค่ะเนาะ น้ำท่อมขวดเดียวว่าที่ร้านว่า
มึงก็ไปเล่นรถเดี๋ยวได้กันมาต้องพูดเยอะเห็นไหมเนี่ย โล่นะเว้ย
ไล่เท่าไหร่อ่ะ
ตัดว้าเลย
นับต้องเป็นเป็นลาดว่า
ยากว่า
ตี
ว่ายากเลย
ไล่สดอยู่
โอเคเออจะขึ้นนี่ก็เห็นใครไปลงคลิปไปที่ไปกับไปไปกับแฟนดูที่เสาไฟโซลาร์เซลล์จะขึ้นนี่
ไอ้นี่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวทำไมกูเล่นกัน
เออแรงไปใครนี่กูนี่ว่าเนี่ยกู
ให้ผมตายแล้ว
เคยนี่กูนี่เคยกูว่า
ว่า
เคยเห็นใครนี่กูนี่วะ
หาเน็ตกูว่าหาเน็ตจะขึ้นไปแฟนข้อบนนั้นด้วยกูว่า
เอาเป็นโก้เดี๋ยวโก้ร่างกาย
ใครนี่กูนี่วะก็เลยว่า
ไม่รู้ยังนี่ก็นี่ก็อีก
นี่คอยว่ะ
ไอ้กูนี่อะไรนี่เคยเคยมาเปิดด่านวะ
นี่กูนี่
อะไรไม่ใจละ ตรงนี้ต้องไปจุดต้นเล่ด้วย
กำลังลากท้ายกันอยู่
เนาะ ผมรู้เลยวะ
ลมมันตีลมมันตีอวนนั่นน่ะลมมัน
ไอ้สดชื่น
ตี เรือเข้าไปทับอวน อ่ากำลังชักลากกันอยู่ ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับ ชาว ติ๊กต็อก โอ้ชาว ติ๊กต็อก
ต้องวันเดียว
สวัสดีครับช่องทำมาหาแดก <laughs> เห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ลานว่า